ถ้าพูดถึงคนที่เล่นกอล์ฟหรือคนที่มีความใฝ่ฝันว่าอยากจะเป็นนักกอล์ฟอาชีพนะต้องมีชื่อโปรจีนอะ
ค่ะ
อยู่ในใจแน่นอน เพราะว่าเป็นนักกอล์ฟที่เก่งมากอะอายุน้อยมากอะตอนที่เป็นเนี่ยไปแข่งมาเนี่ยนะคะแล้วก็ได้ระดับโลกล่าสุดไทยพาณิชย์นะคะคุณผู้ชมตอกย้ำกลยุทธ์ค่ะ
อืม ค่ะ
Digital Bank with Human Touch เปิดตัวโปรจีนอาฒยานักกอล์ฟหญิงระดับโลกมาเป็น Brand Ambassador นะคะ ธนาคารไทยพาณิชย์เนี่ยเล็งเห็นศักยภาพแล้วก็ความมุ่งมั่นฝ่าฟัน สู่ความสำเร็จของนางสาวอาฒยานะคะฐิติกุลหรือว่าโปรจีน ในฐานะนักกอล์ฟหญิงชั้นนำที่ประสบความสำเร็จระดับโลก ด้วยอายุยังน้อย แล้วก็สามารถสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทย ด้วยพลังใจที่ไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรค เพื่อทำวันนี้ให้ดียิ่งขึ้น ก็สะท้อนถึงกลยุทธ์ของธนาคารไทยพาณิชย์ ในการใช้หัวใจในการให้บริการ เพื่อสร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับประสบการณ์ของลูกค้า ให้ลูกค้าเนี่ยพึงพอใจ พร้อมกับได้รับบริการที่ตรงกับความต้องการมากยิ่งขึ้นนะคะ อันนี้เนี่ยถือว่าสอดคล้องกับกลยุทธ์ของธนาคาร Digital Bank with Human Touch ให้ลูกค้าสัมผัสความเป็นธนาคารดิจิทัลที่มีความใส่ใจ ด้วยการรู้จักลูกค้าผ่านข้อมูล แล้วก็รู้ใจลูกค้าผ่านความรู้สึก โดยการใช้เทคโนโลยีและดิจิทัล เพื่อสร้างประสบการณ์ที่ดียิ่งขึ้นให้กับลูกค้า สามารถที่จะพูดคุยกับลูกค้าได้อย่าง <coughs> ตรงใจผ่านช่องทางที่เหมาะสม มอบประสบการณ์การบริการที่เชื่อมถึงกันอย่างไร้รอยต่อในทุกช่องทาง และส่งเสริมกันจึงสามารถตอบโจทย์ที่แท้จริงของลูกค้าทุกกลุ่มของธนาคารอย่างครบวงจรนะคะ ธนาคารไทยพาณิชย์ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับโปรจีน แล้วก็จุดประกายการสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนไทยทุกคน ที่หากว่าเราเนี่ยทำอะไรด้วยพลังใจที่มุ่งมั่นแล้วนะคะหนทางสู่ความสำเร็จไม่ไกลเกินเอื้อม ผ่านบทพิสูจน์ โดยนักกอล์ฟสาวดาวรุ่งระดับโลกโปรจีนอาฒยานะคะ
ค่ะ
ฐิติกุล Brand Ambassador ของธนาคารไทยพาณิชย์ค่ะอืมสุดยอดมากนะคะอืม
อืม ใช่ค่ะเดี๋ยวนี้คนรุ่นใหม่เก่งๆ สร้างแรงบันดาลใจได้ดีมากๆนะคะ
ค่ะ